ปีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกๆคนนะคะ
ครับผม
วันนี้นะคะ โรงเรียนโชคชัยรังสิตนะคะจัดกีฬาสีสัมพันธ์ช้างไชโยเกมส์นะคะ ครั้งที่ สิบหก แล้วนะคะ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วใช่ไหมคะครูโย
ครับผมครั้งที่สิบหกแล้วครับผมขบวนแรกนะครับที่จะเดินเข้าสู่สนามแห่งนี้นะครับเป็นขบวนพาเหรด
เกมครั้งที่ สิบหก นะคะ หมายที่หนึ่งนะคะ เด็กชายณทีทัศน์ทิพธารา น้องทิกเกอร์ค่ะ และก็เด็ก
น้องเกอร์
น้องทิกเกอร์เป็นหมายที่หนึ่งนะคะเยอะของโรงเรียนนะคะ มีทั้งหมดห้าคน
มาแล้ว
มาแล้วนะคะดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนนะคะ
ครับ
หมายที่หนึ่งนะคะ เด็กชายณติทัศน์ทิพธารา น้องทิกเกอร์ค่ะ
ดังเลยนะครับ
เด็กหญิงธนัญชารอทองคำนะคะ และเด็กหญิงเบญญาภาโรจนสิริ
ครับ
เด็กหญิงธรา
ขนาดดรัมเมเยอร์ยังมี face shield แล้วก็นะครับผ้า อนามัยนะปิดปากไว้อย่างดีเลยนะครับ สู่สนามนี้ด้วยนะครับ
ผู้เชิญธงโรงเรียนนะคะ ได้แก่เด็กชายฤทธิ์ซังสิริพงษ์น้องไบรท์นะคะ
ตามด้วยขบวนพาเหรดของเราได้แก่นะครับขบวนของนักกีฬานะครับกองกลางของเรานะครับนั่นเองนะครับ
ชาติไทยค่ะขอเสียงปรบมือดังๆกับสีชมพูนะคะ
ครับ ครับนี่นะครับงานนักกีฬานะครับให้กับทุกๆสีได้ชมได้เชยกันนะครับในของสีชมพู
ท่านประธานแล้วนะคะ
มา ครับผมมาเต็มครับโดยเฉพาะครูจิ๋วสีส้ม
สีส้มค่ะ สีส้มนะคะมาในธีมนะคะสี
มาแล้ว นี่ปิดไว้เพื่อกันนะครับเชื้อโอ้โหนี่ครับนี่
โอ้ โหมีกระติบข้าวเหนียว
กระติบข้าวนะครับเนี่ย
อ่ามีถุงผ้ามีปิ่นโตด้วยนะคะ
ครับผม
ต้องงดใช้ถุงพลาสติก
ที่สามที่จะผ่านขบวนนะครับสุดท้ายแล้ว
เลยค่ะสีสุดท้ายแล้วนะคะ
นะครับ
มาในธีมนะคะ รับ พี เอ็ม สองจุดห้า โควิด ตอนนี้นะคะแต่ละสีนะคะกำลังเดินผ่านลงสนามแล้วนะคะ เป็นสีสุดท้าย
และสีสุดขออภัยนะครับและกระบวนสุดท้ายนะครับเข้าสู่สนามนะครับได้แก่กองกลางของเรานั่นเองประถมศึกษานะครับ นี่แหละครับคุณครูจัดแถวนะครับจัดขบวนในแต่ละสีของตนเองได้เลย ชาติไทย เป็นประชารัฐ หทัยของใครสมัคร ที่ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใคร ของฟรี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติ ทะเลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
นายวัฒนาชำนาญภัย ตัวแทนคณะกรรมการจัดการแข่งขันกีฬาสีสัมพันธ์ช้างไชโยเกมครั้งที่ สิบหก ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กีฬาที่จัดทำการแข่งขัน หนึ่ง ฟุตบอล
กีฬาสีในครั้งนี้ ซึ่งได้จัดกิจกรรมมา หลายวันแล้ว แล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายของการแข่งขัน ซึ่งจะประสบความสำเร็จ ดังที่ หัวหน้าฝ่ายกิจกรรมได้กล่าวรายงานไป บัดนี้ได้เวลาสมควรขอเปิดกิจกรรมกีฬาสีช้างไชโยเกมครั้งที่ สิบหก New Normal ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
และตอนนี้ท่านประธานนะครับก็จะได้นะครับจุดพลุนะครับในการที่จะนะครับเปิดการแข่งขันกีฬาสีสัมพันธ์ช้างไชโยเกมนะครับยุค New Normal นะครับ พร้อมกันนะครับ นับนะครับหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม
ปิดครับปิด นะครับเข้าสู่สนามนะครับ
ประวัติสองเกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปัจจุบันอายุ หก ปี หก ยี่สิบห้า เมตร
หันหน้ามา
รับรางวัลนักกีฬาบุคคลยอดเยี่ยม อันดับที่ หก รุ่นอายุ หก ปี
และขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาวิ่งคบเพลิงด้วยครับ นี่นะครับก็จะนำไฟนะครับนะ เป็นไฟบลูทูธนะครับเนี่ยยุค New Normal ขอเสียงปรบ
การศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์การเยาวชนเขตหกจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
นักกีฬาทุกคนกล่าวตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอประกาศตนณที่นี้ว่า
แข่งขันกีฬา
ด้วยน้ำใจนักกีฬา
ด้วยน้ำใจนักกีฬาสี นะครับเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับนะในการกล่าวคำปฏิญาณตนเราปฏิญาณแล้วนะครับจะมีการพิธีเปิดนะครับของ leader แต่ละสีใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ มาดูความสามารถของแต่ละสีนะคะ โชว์ leader และกองเชียร์ของแต่ละสีนะคะ ตอนนี้สีชมพูนะคะ เข้าไปในเต็นท์ของตัวเองเลยค่ะ เข้าไปที่พักของตัวเองเลย
นี้นะครับ